แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่
เราชอบคุณ
เธอบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้เธอคงจะเดินหนีไป เธอบอกไม่รักเท่าไรเท่าไรไม่ยอมเข้าใจเข้าใจ แกล้งหัวทวนลมมันไป ได้ทุกทีได้ยินคำเดียวรักเธอรักเธอมันดังอยู่ข้างในนี้ต้องโทษใจมันไม่รักดี ก็มันดีแต่รักเธอ
มีเรื่องอีกแล้วมึง
ทำไมวะ
ก็ไอ้ตังโอนน่ะสิ โอ้ยมีแต่ปัญหา
กับใครอ่ะ
ก็คนเดิมอ่ะเรื่องเดิมๆมะเหมี่ยวไง อืม
เพราะอะไรวะ
ก็เหมือนแบบเออมันดีเกินไปมั้งมะเหมี่ยวมันไม่ชอบอ่ะอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ให้กูจัดให้ไหม
จริงเหรอ
เออ
ให้มันเลวสักครั้งเนาะ
เดี๋ยวกูจัดให้
โอเค
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดี อือหือ อะไรนะ โอโรสคิตตี้สิบอี สองหกแปดห้าหก โอเค อืม โอเค แค่นี้แหละ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ดูดิ
อ๋อได้ได้
ไปละ
เข้ามา
เจ๊มีงานอ่ะ
จากไหนอะ
โอโรสคิตตี้อ่ะ
เอาแหละ
สิบอีเหมือนเดิม โอเคนี่นะเจ๊ออเดอร์
ผู้ชายสมัยนี้ไร้น้ำยาจริง
อะไรอ่ะ
สิ่งที่จะทำให้แกสมหวัง แกแค่เอาให้มะเหมี่ยวกิน
แล้วมันจะดีเหรอ
เออ ลองใช้เถอะนา และ อ๋อ แต่ถ้าคิดจะใช้อ่ะ ออกฤทธิ์ภายในสามสิบนาทีนะ
อ้าวมะเหมี่ยวมาได้ไงเนี่ยเราบอกว่าเราไม่เป็นไรจริง
เห็นไหมเนี่ยยังจะบอกว่าไม่เป็นไรอีกไอขนาดเนี้ย
ๆงั้นก็มะเหมี่ยวมาก็เราก็ขอผลไม้ที่มาเข้ามาแล้วไง
อ๋อได้ได้
มะเหมี่ยวนั่งก่อนสิเดี๋ยวเราหาน้ำให้กิน
อ๋อได้ได้ได้
เราเอาน้ำใบบัวบกมาให้เราเห็นว่า พวกเธอล้มมา
อ๋อ คือน้ำใบบัวบกมันแก้ช้ำในไม่ใช่เหรอตังโอ แล้วคือเหมียวแค่แผลถลอกเองนะ
เอาเหรองั้นก็ไม่เป็นไรก็ได้มั้งเดี๋ยวเราเอาไปเปลี่ยนให้
อุ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรตังโอสาเอามาแล้วอ่ะเดี๋ยวเหมียวกินก็ได้
โอเค
<laughs> อืมนะ เอออร่อยไหมอ่ะ อร่อยใช่ไหม
กินดูเหอะ
เออ ตังโอทำไมมันขมๆจังอ่ะ
ก็เป็นอย่างนี้แหละน้ำสมุนไพรอ่ะก็ขมเป็นปกติขมเป็นยาหวานเป็นลมไม่เคยได้ยินเหรอ
อืมเหรอ อืม ได้เวลาแล้วตังโอ อืมเดี๋ยววันนี้ มาเริ่มติวกันเลยดีกว่าเนาะ
แล้วเราจะติวเรื่องอะไรกันดีอ่ะ
อืมวันนี้มีโอกาสจะติวเรื่องยาอีกับยาเลิฟ
โอเคได้
โอเคนะ ยาอีกับยาเลิฟนะตังโอ มันเป็นสารอนุพันธ์ของแอมเฟตามีนอืมซึ่งมันจะมีผลกระตุ้นจิตอารมณ์คล้ายกับแอมเฟตามีน แต่ แต่มันจะมีผลทำให้ประสาทน่ะหลอนรุนแรงกว่า ใช่ ซึ่งเออฤทธิ์ยาตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เออขวยเขิน อับอายลดลง อยากพูดคุยแล้วก็ปฏิสันถานกับคนอื่นมากขึ้น ใช่
อืม
แล้วพิษเฉียบพลันนะมันก็คล้ายๆกับแอมเฟตามีนเลย กล้ามเนื้อมันจะเกร็ง คลื่นไส้ ตาพร่า เป็นลม หนาวสั่น แล้วก็เหงื่อแตกด้วย อืม แล้วอีกอย่างเลยนะ มันจะทำลายเซลล์ประสาททำให้สมองอ่ะเสื่อมถาวร ใช่ตังโอ
โอเค
อืมจำได้ไหมเนี่ยเมื่อกี้ที่เหมียวพูดไปเนี่ย
จำได้
อืมอ่าเจงท่องเลย ออกแน่ๆอืมตรงนี้นะ เป็นวิธีการตรวจนะตั้งโอ วิธีการตรวจอันแรกก็เป็นแบบ screening test อืม ก็คือจะเป็นการตรวจอย่างเช่น เอฟ พี ไอ เอ อืม ซี อี ดี ไอ เอ แล้วก็ immunochromatography ใช่ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ confirm confirmatory test อะนะ ก็คือจะมี ที แอล ซี จี ซี เอช พี แอล ซี แล้วก็ จี ซี เอ็ม เอส อืม อันนี้ต้องจำให้ได้นะตั้งโอ นะ ต่อมาอันที่สามคือเป็นชุดตรวจสำเร็จรูปนะ ก็คือก็แค่เราหยดเออสิ่งส่งตรวจลงไปใช่ไหม พวก urine อะไรอย่างเงี้ย เออพอผลออกมาถ้าเออใน urine เรามีสิ่งเออเรามีสารเสพติดเนี่ย เออผลออกมาก็คือจะขึ้นแค่แถบเดียว อืม ตรงแถบของของ control ถ้าเป็น negative ก็คือจะขึ้นสองแถบ อืม ใช่ อ๋อต้องโอ
ส้มบอกว่า
อ๋อ แล้วถ้าคิดจะใช้อ่ะ ออกฤทธิ์ภายในสามสิบนาทีนะ
นี่มันแค่สิบนาทีเอง
โอ้ย
ไม่อยากเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เรารู้สึก อืม แปลกๆอะต้องโอ โอ้
แปลกๆยังไงอ่ะ
ย ไม่รู้ดิปวดท้องก็ปวด ไม่สบาย ตัวก็ไม่สบายไงไม่รู้อ่ะ อืม อืมเป็นไรเนี่ย
แล้วเธอเป็นอะไรเนี่ย ไม่สบายเปล่ากินยาเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อืม เราไม่ไหวแล้วตังโอ
อะไรอ่ะ เป็นไร
เอาจริงๆนะ
เออ
ไม่ไหวแล้ว
เป็นไรล่ะ
อืม ปวดเอื้อ
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นนะไปไปห้องน้ำอยู่นู่นไป
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
แค่ปวดท้องอีกเหรอ คิดว่ายาออกฤทธิ์ซะอีก
ออกฤทธิ์อะไรเหรอตังโอ
อ๋อ เราหมายถึงว่าน้ำใบบัวบกอ่ะ มันอาจจะทำให้ปวดท้องก็ได้มั้ง
หรอ อุ้ยไม่ใช่หรอกเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยเหมียวไปกินส้มตำมา อืม อาจจะเป็นเพราะส้มตำแหละ
สมควรแหละ
อืมตังโอนี่
ติวต่อดีกว่า
เออโอเคโอเค โอ้ยตังโอ เราไม่ไหวแล้วอะ เราว่าอาการเราเหมือนกับ ที่เราอ่านไปเมื่อกี้เลยอะตังโอ เธอใส่อะไรให้เรากินหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ขอโทษจริงๆวะเหมียว แต่เราชอบเธอจริงๆอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะตังโอ
คือเรามีอะไรจะบอกเธออะ
อะไรเหรอตังโอ
คือ คือว่า เราชอบเธอ
ฮะ <laughs> เฮ้ยตังโอ เพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ เนาะ อืม เราไปก่อนนะ
ก่อนจากกันไปนะครับผมอยากจะให้ทุกคนนี้รู้จักกับคุณค่าของชีวิตของตัวคุณเองนะครับแล้วก็รู้ถึงอันตรายของยาเสพติด และสุดท้ายผมหวังว่าทุกคนจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ สวัสดีครับ
ใครติดยายกมือขึ้นใครติดยายกมือขึ้นมาใครติดยายกมือขึ้นจะพาไปรักษา ใครติดยายกมือขึ้นใครติดยายกมือขึ้นมาใครติดยายกมือขึ้น จะพาไปรักษา ดมอะไรนะดูอะไรนะรู้บ้างไหมมันไม่ดีไม่ว่ากัญชาหรือว่ายาบ้าอย่าทำซาไปทดลองจะดมอะไรนะจะดูอะไรนะรู้บ้างไหมมันไม่ดี ไม่ว่ายาไอหรือว่ายาอีมันไม่ดีอย่าไปลอง เพื่อนมันชวนเพื่อนมันบอกลองแค่ครั้งเดียวไม่ติดหรอกถ้าหลงเชื่อที่มันบอก ตอนนี้คงได้ไปเที่ยวทำกระบอกถ้าดีจริงก็คงให้ถูกกฎหมายถ้าเจ้าจริงก็คงยอมให้ขายดูดเข้าไปเรามีแต่ความชิบหาย ยังไม่สายถ้าจะเลิกก็ยังทัน ในชีวิตมีอีกหลายอย่างที่มันมันทั้งดนตรีทั้งกีฬาเลิกอย่ามาเล่นกันถ้าเตือนเราไม่เชื่อไม่ฟังก็ช่างมันโดนจับขึ้นมาไม่ต้องไปประกันดมอะไรนะดูอะไรนะรู้บ้างไหมมันไม่ดี ไม่ว่ากัญชาหรือว่ายาบ้าอย่าทำซาไปทดลองจะดมอะไรนะจะดูอะไรนะรู้บ้างไหมมันไม่ดี ไม่ว่ายาไอหรือว่ายาอีมันไม่ดีอย่าไปลอง
Down, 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 down.